สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ นักเรียนก็จะมาเรียนกับคุณครูบีเช่นเคย ซึ่งในวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทดสองนั่นเอง เรามาดูสถานการณ์แรกกันเลยนะคะ สถานการณ์แรกบอกว่า มีสมุดสีฟ้า สองร้อยยี่สิบ เล่ม แล้วก็มีสมุดสีน้ำตาล สามร้อยห้าสิบ เล่ม อยากทราบว่าร้านค้ามีสมุดสีฟ้ากับสมุดสีน้ำตาลรวมทั้งหมดกี่เล่ม ยังจำได้ไหมเอ่ยคราวที่แล้วคุณครูสอน ว่าเราจะต้องทำอะไรเป็นลำดับแรกคะ ถูกต้องค่ะ เราจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะ เราต้องมาดูที่โจทย์ก่อน โจทย์บอกว่ามีสมุดสีฟ้า สองร้อยยี่สิบ เล่ม สมุดสีน้ำตาล สามร้อยห้าสิบ เล่ม เมื่อนำมารวมกัน เมื่อนำมารวมทั้งหมดจะมีกี่เล่มใช่ไหมคะ ลำดับแรกเลยเราจะต้องนำสมุดทั้งสองสีนี้มาทำอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ นำมาบวกกัน ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้เป็น สองร้อยยี่สิบ บวก สามร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ ในตอนนี้เรายังไม่ทราบว่า สมุดมีทั้งหมดกี่เล่มใช่ไหมคะ เราก็ไปแสดงวิธีทำกันเลย นักเรียนมาช่วยครูทำนะคะ ลำดับแรกเลยยังจำได้ไหมคะ หลังจากที่เราเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้ว เราจะต้องมาทำการตั้งบวกก่อน ซึ่งในการตั้งบวกนะคะ เราจะต้องนำเลขโดดมาใส่ให้ตรงกับแต่ละหลักนะคะ อย่างเช่น สองร้อยยี่สิบ เราก็ดูว่า สอง ตัวหน้านะคะ อยู่ในหลักอะไรเอ่ย อยู่ในหลักร้อย แล้วก็นำสองมาไว้ที่หลักร้อย เลขสองตัวถัดไปอยู่ในหลักสิบใช่ไหมคะ เราก็ใส่ที่หลักสิบ ศูนย์อยู่หลักหน่วย เราก็นำมาใส่ที่หลักหน่วย บวกกับ สามร้อยห้าสิบ สามอยู่ในหลักร้อย ก็ใส่สามที่หลักร้อย ห้าอยู่ในหลักสิบ ก็นำห้าใส่ที่หลักสิบ ศูนย์อยู่หลักหน่วย เราก็ใส่ศูนย์ที่หลักหน่วย เมื่อเราตั้งบวกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำการบวกกันเลย ซึ่งการบวกนะคะ ยังจำได้ไหม เราจะต้องบวกที่หลักไหนก่อนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ เราจะต้องบวกที่หลักหน่วยนั่นเอง มาเรามาเริ่มกันบวกเลยนะคะ ศูนย์หน่วยบวกศูนย์หน่วย มีค่าเท่ากับ ศูนย์หน่วยนั่นเอง ต่อไปหลักสิบ ยี่สิบบวกห้าสิบ มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ ดังนั้นเรานำเจ็ดมาใส่ที่หลักสิบเลย ถัดไปหลักร้อย สองร้อยบวกสามร้อย มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย นั่นเอง ดังนั้นเรานำห้ามาใส่ที่หลักร้อยเลยค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเอง แสดงว่า ร้านค้ามีสมุดสีฟ้า กับสมุดสีน้ำตาลรวมทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบ เล่มนั่นเองค่ะ ต่อไป สถานการณ์ต่อไปนะคะ ร้านขายอาหารมีจานสีเขียว สามร้อยห้า ใบ แล้วก็มีจานสีม่วง สามร้อยสาม ใบ อยากทราบว่าร้านค้า อ่ะ ร้านขายอาหารมีจานสีเขียวกับจานสีม่วงรวมทั้งหมดกี่ใบ ลำดับแรกเลยที่คุณครูสอนไปเราจะต้องเขียน ประโยคสัญลักษณ์นั่นเองถูกต้อง เรามาดูที่โจทย์นะคะ โจทย์บอกว่าจานสีเขียว สามร้อยห้า ใบ จานสีม่วง สามร้อยสาม ใบ รวม ทั้งหมดแล้วร้านค้าจะมีกี่ใบใช่ไหมคะ เราต้องนำจานทั้งสองสีนี้มา ทำอะไรกันเอ่ย รวม รวมทั้งหมดก็คือการบวกนั่นเอง ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราจะได้เป็น สามร้อยห้า บวก สามร้อยสาม นั่นเอง ก็คือจานสีเขียว สามร้อยห้า ใบ บวกกับจานสีม่วง สามร้อยสาม ใบ ตอนนี้เรายังไม่ทราบคำตอบใช่ไหมคะ เราไปช่วยกันหาคำตอบกันเลยค่ะ ลำดับแรกเลยที่ครูสอนไปนะคะ หลังจากเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราจะต้องนำจำนวน ที่เราบวกใช่ไหมคะ ตัวตั้งเราคือ สามร้อยห้า เราก็นำเลขโดด มาใส่ในแต่ละหลักให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่น สามร้อยห้า สาม อยู่ในหลักร้อย เราก็นำสามไว้ที่หลักร้อย ศูนย์อยู่หลักสิบ เราก็ใส่ที่หลักสิบ ห้า อยู่หลักหน่วย เราก็นำห้าใส่ที่หลักหน่วย บวกกับ สามร้อยสาม เราก็นำ สามร้อยสาม มาใส่ในแต่ละหลักให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเรา เขียนการตั้งบวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำ มาบวกกันได้เลย เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนั่นเอง ห้าหน่วยบวกสามหน่วยมีค่าเท่ากับ แปดหน่วย ศูนย์ สิบ บวกศูนย์ สิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ สิบ หลักร้อย สามร้อย บวกสามร้อย มีค่าเท่าไหร่คะ ติ๊กต๊อก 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 ถูกต้องค่ะ สามร้อย บวกสามร้อย มีค่าเท่ากับ หกร้อย นั่นเอง ดังนั้นเรานำหกมาใส่ที่หลักร้อยเลย ดังนั้นข้อนี้ตอบ หกร้อยแปด นั่นเองค่ะ แสดงว่าร้านขายอาหาร มีจานสีเขียวกับจานสีม่วง รวมทั้งหมด หกร้อยแปด ใบ ทุกคนเก่งมากเลย ต่อไป เรามาช่วยกันทำโจทย์ข้อนี้นะคะ ห้าร้อยสอง บวก สามร้อยหกสิบ เราก็นำจำนวน ของตัวตั้งกับตัวบวกมาทำการตั้งบวกเลยนะคะ ห้าร้อยสองบวกสามร้อยหกสิบ เราก็ทำการบวกเลย สองหน่วยบวกศูนย์หน่วยมีค่าเท่ากับ สองหน่วยนั่นเอง ศูนย์ สิบ บวกหกสิบ มีค่าเท่ากับ หกสิบ ดังนั้นเรานำหกใส่ที่หลักสิบ ห้าร้อยบวกสามร้อยมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ แปดร้อยนั่นเอง ดังนั้นเรานำแปดมาใส่ที่หลักร้อยเลยค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ แปดร้อยหกสิบสอง นั่นเอง ข้อถัดไป เจ็ดร้อยสิบ บวกสองร้อยสี่ มีค่าเท่าไหร่เอ่ย เรามาทำการตั้งบวกกันเลย เจ็ดร้อยสิบ บวกสองร้อยสี่ เมื่อเราตั้งบวกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำการบวกกันเลยค่ะ ศูนย์หน่วยบวกสี่หน่วยมีค่าเท่ากับ สี่หน่วยนั่นเอง ถัดไป สิบ บวกศูนย์ สิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเอง ดังนั้นเรานำหนึ่งมาใส่ที่หลักสิบเลย เจ็ดร้อยบวกสองร้อยมีค่าเท่าไหร่คะ ติ๊กตัก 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 เจ็ดร้อยบวกสองร้อยมีค่าเท่ากับ เก้าร้อยนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ตอบ เก้าร้อยสิบสี่ นั่นเองค่ะ เมื่อเราเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาลองทำแบบฝึกหัดกันดู ซึ่งข้อที่หนึ่งนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ บวกหนึ่งร้อยสิบ มีค่าเท่าไหร่นั้น ให้นักเรียนทำการตั้งบวก แล้วก็ทำการบวกกันเลยค่ะ ข้อที่สอง สี่ร้อยสี่ บวกสี่ร้อยห้า เท่ากับเท่าไหร่นะ นักเรียนลองตั้งบวกดูนะคะ ข้อที่สาม ห้าร้อยหนึ่ง บวกสองร้อยยี่สิบ ข้อที่สี่ หกร้อยเจ็ดสิบ บวกสามร้อยเก้า คำตอบเท่าไหร่นั้น นักเรียนลองทำโจทย์ทั้งสี่ข้อนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดให้ไปลองฝึกทำนะคะ